โปรโมทเพลงมันนะ
อ่า
เพิ่นย่างไปพอดีเอาบ่ต่อ
ก็เลยไปท่วมบัดมันก็เลยเอื้อนไปดิน
อืม
แม่นก็เลยคุณก็เลยว่าอยากมาอยู่น้ำบองจังซี่เพราะว่าในใจอยากไปอยากมาอยู่แล้วจริงนะ
อืม
แม่นหลายหลายปีแล้วคุยยังเป็นแต่ตอนเป็นยังไม่มีหอดรถแห่
อ๋อ
ก่อนโควิดพร้อม
อ๋อ
แม่นก่อนโควิดพร้อมสิคุยยังเป็น
ทักไปในแชทแม่นบ่
แม่น
อืม
โอ้
แล้วบ่ตอบจักเที่ย
อะ
บ่ตอบจักเที่ย
แม่นว่าเอ้ยมีออกมาบ่แล้วโอ้มาสุด นี่แหละ แต่ว่า
ผมฟังแล้ว
คนดังปกติเนี่ยนี่
บ่
มันมีดังอยู่เด้
แต่เกิดมันบ่
เนี่ย
เงาะเลยมัน
แต่มีดังอยู่เด้แล้วคนบ่มีดังสิหายใจได้ติ
เกิด
เออ
แม่น
แทด
<laughs>
<laughs> ตบมือให้ตบมือให้เออตบมือให้
เออ
เออขอท่าปะ
เอาได้ได้
อืม
ไปซื้อมีหยังดัง
อืม
แม่นบ่ซื้อเรื่องครับ
อยากรออยากรอ
หรือว่าส่ำนี้ล่ะเราแบบธรรมชาตินี่ล่ะ
ครับ
อืม
โอ้ อาจารย์เรากินในไปซ้ำเนี่ยครับพี่น้องครับคลิปหน้าจังว่าพบกันไหมครับผม
โอ้
<laughs>
ค่ะวันที่ 31เปิดวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ
ปิดเปิดวง สาวน้อย
มีกลุ่มปิดค่ะในราคา109บาทนะคะ
อืม อุ๋งอิ๋งได้ไปขึ้นเวทีไหม
มีรับเชิญค่ะรับเชิญน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อโจ
อ๋อมีรับเชิญด้วย อืม
แต่ว่ามื้อนั้นอาจสิขึ้นรถแห่ไทรถแห่ก่อน
อืม
โอ้
สุดยอด
เพราะว่า เสี่ยอามมาช่วย
แล้วก็วันที่24นี้
24นี่ก็อยู่มข
ใช่
มขเป็นอบรมโซเชียลโซเชียล
อบรมโซเชียล โซเชียล
โซเชียล
กับพ่อโจนะ
โซเชียล
แม่น
โซเชียล
อุ๋งอิ๋งได้ไปไหม
ไปค่ะ
อ๋อโอเคครับพี่น้องเจอกันเนาะเจอกันที่มขเนาะ
สวัสดีครับ
บ่เพิ่นกำลังสิถ่าย
เนี่ย